โอ้ สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้มีอะไรจะมาอวดกาแฟ เป็นกาแฟพกพาสะดวกเป็นกาแฟสดมันเป็นเงี้ยเนาะ แล้วก็มีเป็นซองแบบเนี้ย ได้มาประมาณสิบซองในกล่องเนี่ยนะ คือมีอยู่เจ้าเดียวที่ขายแบบเนี้ยคือ Sainsbury's ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ลอนดอนนะคะ ที่อื่นไม่มี ไปดูมาแล้วให้เพื่อนไปซองหนึ่งเป็นฝรั่งเนาะก็บอกว่า how to use it ก็เลยบอก โอเคเป็นโอกาสดีๆเอามารีวิวซะเลย คือเดี๋ยวจะแกะให้ดูตอนนี้เลยนะคะ จริงๆมันก็มีที่ฉีกนะตรงเนี้ยแต่ตัดกรรไกรดีกว่า นี่มันเป็นแบบเนี้ยเปิดเสร็จแล้วก็เขย่าเนาะ ให้มันมันลงอยู่ข้างล่างเราจะได้แกะสะดวกแบบเนี้ยเนาะ มันเหมือนอลูมิเนียม เป็นเพาช์ เก็บความหอมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์มาก มันมีรอยปรุตรงนี้ ทั้งสองข้างเลย เวลาจะใช้ก็ปีบตรงนี้นะ ปีบเสร็จ ปีบเสร็จแล้วก็ดึงเนี่ยงัดอย่างเงี้ยเลยนะ แล้วก็ดึงออกไป แล้วก็ปีบอย่างเงี้ยเนาะ ปีบ ให้มันอันนี้ออกมา มีขาออกมาสองข้างถ้วยกาแฟเนาะ แล้วก็เอานี้ไป ไว้ตรงนี้ อีกขาหนึ่งก็มาตรงนี้ มาตรงนี้ เรียบร้อยเป็นอย่างนี้เนาะ